Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
สวยสวยอย่างนี้ตลอดไปอายุ20พอนะ
ได้ ไม่ทั่วถึงอย่างว่านะคะ แล้วแบบเซอร์ไพรส์นิดหน่อย ให้เจ้ารวยเงินล้นสมหวังดังใจว่าปรารถนากับสิ่งใดให้ได้ ให้ได้เอาให้ได้ให้ได้ อายแม่นบ่มีเจอโชคดีแล้วบ่มีผู้หายเจอโชคดีแล้วบ่มีผู้หายอายุหลายหลายให้เกินร้อย Happy happy birthday Happy happy birthday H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 appy birthday ให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาวให้เจ จ้านั้นแข็งใหญ่ยาวลุงป้านาบ้าวพากันสะออนสาวพากันอ่อนซอนผู้สาวพากันอ่อนซอนสะออนนำกันเหมือน ใครๆก็ฮู้เรื่องแข่งยาวบอกให้ฮู้เรื่องแข่งใหญ่ยาว อ้าวสิแปลให้ฟังบัด
เอาเหลือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
แข็งก็ให้จิตใจเข้มแข็งร่างกายแข็งแรง ใหญ่ก็ให้ใหญ่ในหน้าที่การงานมีเฮือนหลังใหญ่ๆยาวก็ให้อายุยืนยาวคือนางสายนั่นล่ะ
ใส่น้อยจะเลยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
จังสั่นบ่ ให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาวให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาวลุงป้านาบ่าวพากันสะออนสาวพากันอ่อนซอนผู้สาวพากันอ่อนซอนสะออนนำกัน ใครๆก็ฮู้เรื่องแข็งใหญ่ยาวบอกให้ฮู้เรื่องแข็งใหญ่ยาว
ไหนพี่สมโพธิไหน ไหน เอาพี่สมโพธิอยู่ไหนพี่สมโพธิ นี่พี่ชาย
น้องสะแดว
ไม่ดี นี่คือ
birthday อีสาน
คุกระดับประเทศระดับโลกนะ
ก็ขออวยพรวันเกิดและที่ไม่ใช่วันเกิด
ใครอดอาหารไม่ต้องกลัวมีคุกอยู่ที่บ้าน
ขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะ
ขอบคุณมากพี่นะ ครับ ไม่ระวังครับคือแผ่นดิน ก็แปลว่า อานิสงส์แรงมากนะครับ เพราะ ครั้งนี้เป็นการ ทำกฐินสามัคคีคำว่าสามัคคีเนี่ยที่เรามาอยู่ทุกวันนี้คือสามัคคีต่อกัน หลายจังหวัดหลายอำเภอหลายหมู่บ้านที่มาร่วมกันนะครับเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับ เหมือนดังที่พระพุทธเจ้าบอกว่าน้ำห้าสายก็คือศีลทั้งหมดอยู่ในนี้หมดเลยครับการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและเห็นชอบในสิ่งที่ถูกต้องนะครับนั่นก็เรียกว่าการปฏิบัติดี ผมก็อยาก ให้ทุกคนนะครับ ในการสะท้อนวันนี้มีพี่น้องชาวอิสลามนะครับมาจากภาคใต้ ใต้สุดเลยครับนราธิวาสนะครับก็มากันทุลักทุเลนะครับรถก็ต้องนอนค้างคืนนะครับ กลางทางเนื่องจาก ที่ชุมพรเกิดพายุนะครับและไม่สามารถสัญจรได้นะครับก็รอค้างแรม2 คืน ก็ผมปลื้มปิตินะครับก็ปลื้มปิติแทนทุกคนที่มาวันนี้นะครับ ก็เนื่องข้าพเจ้าคือประธานในดวงใจนะครับ ไม่ใช่ประธานที่เราจะมองว่าเรามีอำนาจเหนือกว่าใครแต่ประธานในดวงใจเนี่ยเราศรัทธาแห่งความดีด้วยกันเราศรัทธาด้วยคำว่าเป็นพี่เป็นน้อง เราศรัทธาแห่งว่าเรามีพ่อหลวงองค์เดียวกันนะครับ และก็ไม่ว่า ศาสนาใดก็ตาม ทุกศาสนาสอนให้ทุกคนเป็นคนดีนะครับก็ขอให้สิ่งดีๆนี้สิ่งมงคลนี้นะครับ สามัคคีแห่งพลังนะครับนั่นคือเป็นเกราะกำบัง แห่งไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงที่จะเกิดขึ้น และเกิดขึ้นแล้วก็ขอให้ทุเลาลงก็ขอให้ทุกคน พ้นจากโรคภัยพ้นจากอันตรายนะครับขอให้ทุกคน ยึดมั่นถือมั่นในที่เราทำร่วมกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ก็วันนี้ ขนาดที่บอกมาไม่เยอะนะครับที่แจ้งไว้แค่2เท่าไหร่ครับแม่แจ้งไว้เท่าไหร่
512
แจ้งไว้ครับว่ามีประชาชนที่จะมาก็ประมาณ512คนตอนนี้มาจนล้นเลยครับ <laughs> ก็
พันกว่า
ครับก็นั่นถือว่า
เกินครึ่ง
ขนาดบอกว่าต้องมาเยอะนะเพราะกลัวเดี๋ยวทางข้าราชการเขาอึดอัดใจ เราก็เลยว่าโอเค ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับผม
สำหรับประชาชนที่ไม่ได้มาวันนี้อยากให้ท่านพูดถึงแล้วก็ บอกพวกเขาอย่างไรว่าวันนี้มีประชาชนมามากมายแต่สำหรับท่านที่ไม่มาท่านจะพูดถึงพวกเขาอย่างไรครับ
ก็ ผมรู้ครับทุกคนมีความตั้งใจก็อยากจะมานะครับก็ทุกอย่างปัจจัยหลายอย่างนะครับแต่ทุกคนก็โอนเข้ามาบัญชีนะครับในการที่มาร่วมกฐินนะครับที่มาทำร่วมกันสาธุพร้อมกันนะครับแม้ ทุกด้านทุกคนโทรมาหาผมนะครับที่ไม่ได้มาบอกท่านครับไม่ได้มาก็ผมก็ให้อนุโมร่วมกันครับอนุโมทนาร่วมกัน ก็ คุยไม่เก่งเนาะ <laughs> ก็ ยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นเหมือนกับเป็นพี่เป็นน้องเป็นคุณพ่อเป็นแม่กันครับ ก็ฝากเรื่องประเด็นสำคัญนะครับ
ท่านจะมีกิจกรรมอะไรต่อไปไหมในโอกาสข้างหน้า
ก็ตอนนี้คณะเราก็จะช่วยเหลือสังคมนะครับและ ในส่วนที่ผมพูดไปก็ผมจะทำตามสัญญาที่ได้พูดไว้นะครับ ก็เราก็ มาด้วยใจช่วยกันมาด้วยใจนะครับทุกคนมาด้วยใจก็ผมก็จะทำด้วยใจนะครับทำด้วยใจและก็ เอาความดีของพี่น้องเนี่ยเป็นฐานแห่งบุญนะครับในการที่จะสร้างต่อนะครับปีหน้าเราก็จะมาตรงนี้ต่อ แต่ว่าปีหน้านั้นคงจะมาเยอะกว่านี้เยอะครับเพราะเนื่องจากว่างานเราสำเร็จแล้วนะครับงานเราสำเร็จแล้วนะครับ
ท่านรู้สึกพอใจไหมที่ประชาชนมาล้นหลามเกินคาดขนาดนี้ครับ
ก็ปลื้มปิตินะครับปลื้มปิติมากๆก็ ความศรัทธานะครับก็ถือว่าผมเป็นผู้นำในดวงใจของทุกท่านนะครับ ก็ทุกคนก็คือเหมือนพ่อเหมือนแม่พี่ป้าน้าอานะครับเราทำเหมือนครอบครัวเดียวกันนะครับเราเน้นความสามัคคีนะครับความสามัคคีคือพลังนะครับเราเน้นตรงนี้ก็ พูดไม่ออกครับก็เป็นสิ่งที่ปลื้มมากๆนะครับเราแค่ผมเหมือนลูกรุ่นลูกนะครับอายุ46เองนะครับแต่ได้ความต้อนรับและความศรัทธากับ รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นพี่น้องน้าอาเนี่ยถือว่าเป็นเกียรติให้ผมอย่างยิ่งเลยนะครับผมก็จะทำหน้าที่ ให้ดีที่สุดและทำให้ได้ดังที่พูดครับ
เอาประเด็นวันเกิดวันนี้เกิดอะไรขึ้นเซอร์ไพรส์วันเกิดจู่ๆก็มีเค้กมาวางบนโต๊ะ <laughs> ตกลงจริงๆแล้วเกิดวันไหนกันแน่
ก็คือวันที่21ครับแต่ว่าเนื่องในอยู่ในเดือนนี้ด้วยครับก็เหลืออีกประมาณ7
อ๋อครับครับ
วันก็เป็นวันเกิดครับ ก็เลย ก็เซอร์ไพรส์นะครับก็ถือว่าเซอร์ไพรส์สุดๆครับก็ไม่คิดไม่ฝันครับ
ครับ
ก็ได้พลังแห่ง ด้านบวกก็คือสิ่งที่คิดดีทำดีปฏิบัติดี
ครับ
ก็ผมก็ได้รับอานิสงส์ตรงนี้นะครับก็ขออานิสงส์แห่งใดทั้งปวงนะครับก็ขอให้ผู้ที่สร้างผู้ที่ทำทำดีย่อมได้ดีครับดังที่แห่งพระพุทธเจ้าตรัสว่า บุคคลใดที่คิดดีปฏิบัติดี ปกป้องความดี สละชีวิตด้วยแห่งการความดีนั้น ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ไม่ว่าจะ อยู่ขุมใดนรกใด นะครับคุณบิดามารดาที่ได้ล่วงลับก็ได้อานิสงส์จากลูกหลานที่ทำให้วันนี้ข้าพเจ้านายกำจรเกียรติอินทคง ในนามประธานคณะปฏิรูปยุทธศาสตร์แห่งราชอาณาจักรไทยสยามภาคประชาชน และในนามประธาน KTL สื่อสังคมเพื่อแผ่นดินและประธาน KL ปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย ขอกราบอารัธนาแห่งพระรัตนตรัยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าแห่งทุกศาสดาใดๆที่อยู่ในโลกใบนี้ใดๆที่อยู่ใน ประเทศไทยนี้ ขอแห่งบารมีนั้นจงแผ่ไปไพศาลอนันตจักรวาลพิภพจักรวาล แห่งความปิติจงบังเกิดขึ้นในดวงจิตในดวงกายสามัคคีคือพลังขอพลังแห่งความดีนี้จงปัดเป่าแห่ง ทั้งหลายที่ไม่ดีนั้นออกจากพื้นแผ่นดินนี้ไป พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะนะมะปะทะจะภะกะสะโสมาเรสะพุทธสังมิอาระหังพุทโธนะโมพุทธายะ
สาธุ ขอบคุณครับท่าน